ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาณาจักร ของอ้ายเขม มาสวัสดีปีใหม่อ้ายก่อน นี่พี่น้องได้แนวมาสวัสดีปีใหม่ <laughs> เพื่อเพิ่นมีแขกไปไทยมาเนาะ จะได้ ต้อนรับ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังล่องแว่นใหม่เอื้อยเพิ่นซื้อมาให้
บ่ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับผม
นี่ล่ะว่าเทื่อแขกไปไทยมาเพิ่นได้นอนเนาะ
แขกบ่ค่อยเอาไปดอกมีแต่น้องๆเอาขึ้นรถแห่ เอาขึ้นรถแห่แล้วก็ไปอั่น
ป๊าด
แจกเจ้าภาพ
แก้มไปและบ่
นอนเพิ่นว่าขอนอนเด้อ4 โมงแลงจั่งสิตื่นเพิ่นว่า ครับโอ้ยขอบคุณ
อ๋อ
คุณหมอครับขอบคุณพี่สอครับของมาฝากมาต้อนพ่อบอกอันเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาต้อนรับเพิ่นก่อน
อืมนี่แหละ
สิไปไสคือแต่งตัวหล่อแท้
แต่งรอจั่งสิคุมื้อเดะล่ะ
อ๋อ
ธรรมดาเนาะคนดังต้องเตรียมพร้อมตลอด
โอ้เฮ็ดเป็นห้องเฮ็ดห้องแบบนี้
แม่นเฮ็ดเป็นห้องไว้ให้น้องๆอยู่
ใส่ห้องซ้อม
เอ้า
ห้องซ้อมไอ้แก้มนอนอยู่
กางเกงไปทาสีมาบ่นั่นน่ะ
บ่
ฮะ
เพื่อนทาน
ไปตกขี้ตม
ตกสิตก
เพื่อนทาน
เมื่อคืนเห็นไอ้อุ้มอยู่พุ่น
เอ้ยสั่นเป็น
ใช่ค่ะ
อยู่ขอนแก่น
อยู่หมอลำบ่
ใช่
ไอ้อุ้มอยู่หมอลำ
เพิ่นจะได้ขึ้น
แม่น
เออเพิ่นไปเฮ็ดคลิปเพิ่นตั่ว
แม่น
ไปเฮ็ดคลิปเพิ่นตั่ว
ป๊าดโอ้สายเปย์ตัวนี้
อูเปิดอู เปิดอู
<laughs>
โอ
เปิดอูค้รับเปิดอู
ป๊าดสายเปย์ดีเนาะ พู้นน่ะที่เพิ่นวังอั่น20 30นี่ล่ะไปฮอดพู้นเบิด
ก็แล้ว
ป๊าดพี่เขียมปกติบ่เก็บบ่เมียนเลย
มึงสิว่ากูเฮ็ดใส่กล้องติ
เดี๋ยว
แม่น
เอาตามธรรมชาติ
มันก็
เอิ้นแต่ตะเบิ่งในคลิปมาเบิ่งตัวจริงโดมนี่แต่ก่อนมันเฮ็ดอีหยังครับนี่
น่าสิเป็น
โกดัง
ซ่อมรถซ่อมรถใหญ่รถพวกื
อ ม
แล้วก็สิเป็นเมื่อก่อน
อูต่อรถต่อหยัง
แม่นแล้วก็สิเป็น เขาเอิ้นอิหยังอะ ไอ้ทางหลวงนะพวกเฮ็ดถนนนะเพิ่นมาเฮ็ดอยู่
อ๋อมาเซาพัก
อ๋อ
แม่นที่นี่
มันก็บดได้เหมือนทางหลวงมันลงฮอดหินลูกลงลูกรังไว้ให้ครับ
แม่นจั่งว่าแต่ได้ทางนำก็ทางหลวงเพิ่นมาเฮ็ด
หินคุก
บัดทีนี้เพิ่นย้ายออกมันก็เลยว่าง
ครับ
มันว่างเพิ่นติดป้ายไว้แล้ว แต่ว่าแนมบ่เห็น
ผ่านไปผ่านมาบ่สังเกต
ครับแม่นบ่สังเกต
เฮ็ดฮอด
อันนี้บ้าน เกิดเมืองนอน
เฮ็ดฮอดสนามฟุตบอลได้พู้น
เอาฝาก แคปไทยคู่กันครับ คู่กันศิลปินพระเอกเนี่ยนี่
อืม
ดารา พูดใส่กัน
เนี่ย เราคือรกแท้
โอ้ยจะไปหาเก็บถอเอาตามธรรมชาตินี่ล่ะ
บ่เก็บบ่เก็บบ่เก็บ
อุ๊ยธรรมชาติก็ให้มันดูดี
ถ่ายเอาปกซื่อๆถ่ายเอาปกซื่อๆ
เอาซั้นเอา
ก็รอสู้ไอ้เข็มบ่ได้ล่ะ
เอาแหน่
เดี๋ยวเราก็เศร้าทายหรอก
บ่รอถ้าเพิ่นผู้ใดสิรอถ้าพี่สอ
บัดนี้งานเพิ่นอยู่ไส
ใกล้ๆ
อยู่ไปทางวัดน่ะบ่
วันนี้
แม่นวัดเนี่ย
บ้านเฮือนโอ้ยสิพาบ้านเฮือนซ่านบ้านซองเฮาอยู่ห่างกันจักโล
ถ้าห่างจากนี้บ้านถ้าห่างจากนี้18โลแต่ถ้าห่างจากเลิงน่ะ10โล
โอ้เกี่ยวว่าหมู่ผมมัน มา
ไปบ้านปอมแปม 20โล
แค่อ้อที่ว่าไปยโสไปเที่ยวนั้น
จากตรงนี้
แม่น
ที่ว่าลัดไปทางบ้านป๊บแปมไง
กุดชุ่ม
บ้านป้อมแปมสิไปทางนี้เข้าไปกุดชุมแม่นบ่ ประมาณ20-30โลได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
มันก็เย็นสบายเนาะ
เอา ฟังอีกจักเทื่อเนี่ย
ครับ
ในฐานะเคยอยู่ร่วมกันร่วมงานนำกันมื้อนี้ครบรอบ3ปีลูกสาวอวยพรให้ลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิ๋งกันมื้อนี้ครบรอบ3ปีเต็มมื้อนี้
ครบรอบ3ปีอีหล่า
เพิ่นมาอยู่ครอบครัวสาวน้อย
ก็
ป๊าด
ปิดไฟห้องน้ำได้ล่ะ
ปิดจั่งใดมันแจ้งอยู่
เออเพิ่นเปิดแล้วมันแจ้งแล้วโอ้ยแจ้งแล้วปิดเออเว้าถึง
เออ
อีหล่ามาอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครบ3ปี
ในวันที่มื้อนี้ขึ้นเวทีเทื่อแรกคือ 14อยู่ทางแถว
มื้อนี้ เนี่ย ก็ จักสิว่าจั่งใดล่ะแนว อีหล่าก็ สุดยอดอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืม
สำหรับศิลปินหมอลำรุ่นดาวรุ่งน้อยน้อยทั่วไปก็ ถือว่ายืนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
สำหรับผมนะแต่ว่าทั่วไปเพิ่นสิว่าจั่งใดผมก็บ่รู้แต่ว่าสำหรับ
ครับ
เขมกมลชัยอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งอยู่แล้วตลอดพร้อม
ครับ ครับ
นะครับก็ครบรอบ3ปีก็ จักสิว่าจั่งใดดีอะเพราะว่า ลูกสาวเลาก็ปังอยู่แล้วก็ขอให้ปัง
ครับ อ่า
ปัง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 ตลอดไป
ครับ
ชื่อเสียงอย่าให้ลบเลือนลบหายพู้นล่ะ
ครับ
ให้คนรักคนนิยมชมชอบเรื่อยเรื่อยไปตลอดไป
ครับ
คือจั่งเป็นอยู่แล้วก็เป็นไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ
ครับ
จักสิอวยพรจั่งใดมีแต่ ก็มีแต่คำเว้านี่แหล้วเนาะอวยพรให้กันเพราะว่ามันก็เห็นเห็นอยู่ว่าอั่นอีหล่าเลามาแนวใดเลาก็เสมอต้นเสมอปลายเลามาอยู่ ชื่อเสียงเลาเลาก็มาเรื่อยเรื่อยมันก็บ่ได้แม่นว่าขึ้นลงขึ้นลงก็คือเหมือนกับว่าอุ๋งอิ๋งน่ะเสมอคือมาตอนแรกฟืดขึ้นแล้วก็มาเสมอเสมอเสมอมาเสมอต้นเสมอปลายมาเลย
ครับ เออเพิ่น ติดลมบนเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากสลักจิต สลักใจติดไว้ในใจตลอดนะครับ
มื้อนี้ได้รูปมาติดไว้ในห้องพู้นเดะ
เอา โอ้
มื้อนั้นพี่สอเอาไปให้ติดรถแห่
อ่า
มื้อคืนนี้อ้ายแก้มเอามาให้ติดไว้ในห้องเลย
อ่าแม่แก้มนอนในนี่
พู้นนอนอยู่ในห้อง
เออเพิ่นนอนก่อนเดี๋ยวเพิ่นนอนก่อน
ครับให้เพิ่นนอนเพิ่นว่า
โอ้แม่แก้มได้รูปอีหลามาฝากอืม
แม่นได้รูปอีหล่ามาฝากโอ้คือ เป็นรอยบ่
เออ บ่เป็น
บ่เห็นค่ะบ่เห็น
เป็นอยู่ เมื่อ
ลองใส่ซื่อซื่อ
เต้
ลองแว่นเอื้อยเพิ่น
เมื่อคืนได้เบิ่งในเขามาแอบส่องอยู่พากันสามสองหนุ่มหนึ่งสาวร้องอยู่
เอื้อยเพิ่นซื้อมาให้
มองนี่บ่เวทีของ
อยู่นี่ล่ะครับเวทีนี่ล่ะ
อ๋อ
เวทีเขาฮ้องก็เก็บแล้วพอดีก็เลยว่าอั่นเดี๋ยวเราสิมีแขกมาอีกอยู่เดะซั้นดอก
เออ
เอ้ยมาแม่นสิสี่ห้ารถบัสพู้นดอกซั้นดอก
พูดแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยจัดพื้นที่เคลียร์พื้นที่ออกไปให้ ครับ
เอามาหอดจอดถึงแล้วก็ เดี๋ยวจะ พาพี่น้องส้มในอาณาจักรในคลิปต่อไปคลิปนี้มาทักทายกัน
เมื่อคืนนี้ รถเพิ่นมาจอดเพิ่นไปไต่หนู
อืม
ทั้งส่วน
แม่นได้เสย
ได้
อ๋อมันก็
อืม
เป็นนั่นเนาะเหมือนทุ่งนาเหมือน
แม่น ได้มาผู้ละตัวสองตัวอยู่
เอาหมานตัว
พากันหิ้วไปรีสอร์ทพู้นล่ะคือ
เออ
อีหนู
โอ้
อีหนู
ยจะว่าหนู ไปเราฟังน้ำบักคักไปแล้วว่ามันเออ
โอ้ยเนาะ
อ๋อหนูอีหลีหนูอีหลี
หนูอีหลีหนูอีหลีเว้าเล่นซื่อๆหนูอีหลีได้หนูมาอีหลี
อีหลี
ครับ
เอาอั่น พ่อกานต์ชัยเลาบ่ได้มานำติ
พอการไปพุ่นเนี่ยเพชรบูรณ์เนี่ย
เพชรบูรณ์
อ๋อเออๆเข้าใจแล้ว
มีงานเนี่ย
ไปไกลมาก
เมื่อคืนนี้ความหมายคิดว่ามื้อนั้นถามเพิ่นว่าอั่น อ้ายเจ้าจะมาอยู่บ่วันที่14บ่ได้ไปดอกสิได้ไปเพชรบูรณ์
เออคนมีงาน
เมื่อคืนนี้ข้อยก็เลยเข้าใจว่าหมู่เจ้าอยู่อั่น
เพชรบูรณ์
บ่ปริมณฑล
เออ พุทธมณฑล
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลสาย3สาย4ไปพู้นนะ
เมื่อมันขึ้นพุทธมณฑลขอนแก่นนี่แหละพุทธมณฑลพระ
โอ๊ยซั้นดอก
เอิ้นพุทธมณฑล เออ
ตายๆๆๆ
เอาอันนี้ก็บ่ไกลเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิว่าอันบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ยแล่นจากอัน
100 โล
กำมะลาไสยออกมาโพนทองมาหนองพอกนี่ก็ซ้ำไปขอนแก่นครับ
อืม บ่ไกลปานใด
80 90 โล95 โลซ้ำกันกับผมไปขอนแก่นอยู่มัน
บ่ไกล ถนนดีด้วย อืม
เอาฮู้แล้วเดี๋ยวสิ
บ่ไกล
งานหน้าสิมาจ้างรถแห่อยู่
มานอน
สิมาจ้างขึ้นบ่ผมสิมาจ้างขึ้นรถแห่นะ
มานอนอยู่นี่ก็ได้อืม
เออ
นอนเย็นสบาย
เอา คลิปนี้
ครับ
ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณพี่เกียรติ ฝากไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เห็นบ่
กูวันนี้ต่อท้าย
ป๊าด
เออ
ถือของมาวันนี้ก่อน เอาน้ำที่ไหน
ได้ๆห้องน้ำอยู่นี่ก็มีครับแม่นๆอยู่นี่ก็มี
หมดเหี่ยวมันต้องลูก
ครับ
เออ
นั่นล่ะขอบคุณคุณหมอกับขอบคุณพี่สอครับนะครับมา
เอา
เยี่ยมมายามมื้อแลงเพิ่นก็สิมาอั่นไอ้ฉลองครบรอบ3ปีกับอีหล่าแม่นบ่ เพิ่นสิมา